พวกเราจะต้องลงไปด้านล่าง เพื่อที่เราจะไป ชั้นหนึ่งแล้วทางด้านล่างเราจะไป นั่นฟังดูดีนะ แล้วมันยากไหมล่ะ โอเคที่จริงผมอยากเล่นตอนเที่ยงคืน เอาละพวกเรานี่เป็นแลบที่ใหญ่มาก ตอนนี้เราจะต้องไปกันคนเดียวนะ ฮะ กดขยับ การทรงตัวของผมเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว คือพวกเรามีกันแค่คนเดียวนี่นะ ต้องหาอะไรมาตัดใช่ไหมเนี่ย ต้องหากรรไกรตัดใช่ไหม เจ้าเม่นอยู่ไหนเม่นไม่มีเม่นใช่ไหม มองก็จะไม่มีเม่น แล้วโอ้โหรับดี ขอบคุณมาก แล้วนี่อะไรอีกเนี่ย อะไรอีกเนี่ย มันต้องการน้ำมันด้วย นี่เพื่อน come on come on baby ต้องการน้ำมันเพื่อน ไอคนเมื่อกี้ มันไม่เอาน้ำมันเลยเหรอ แดงขาวแดงดำขาวดำโอเค มันไม่ใช่ดำขาวดำหรอกแต่จะเป็นดำ อันนี้ก็ขาว ดำขาวดำเหรอ ไม่แน่ใจอ่ะ ดูทีสิ บอกว่าดำธรรมดาวงกลมอ๋อวงกลมวงกลม ต้องเป็นวงกลมนะศูนย์กลางอะ ที่รู้คือ เพื่อนนายให้ ใช่แล้ว เป็นดำดำแล้วนี้ก็ต้องเป็นดำดำสิเพื่อน ดำดำก่อน เอ้ยอันนี้ก็แบบนี้ก็ถูกหนึ่งอย่างนะแต่ว่า <coughs> ให้เลย ได้ละ ให้แล้วไปทำไม ให้ไปทำไมอ่ะมันก็ไม่ช่วยอะไรนี่ เดี๋ยว เราหาปริศนาอย่างอื่นกันต่อดีกว่า แล้วว่าแต่พิกกี้บอทมันอยู่ไหน ขาวอ๋อดำดำเป็นอันนี้ ดำโอเคเข้าใจเข้าใจ เดี๋ยวนะไม่อ่านธรรมดา อันนี้ อันนี้ อันนี้เปล่า ต้องเรียงตำแหน่งให้ถูกงั้นเหรอ งั้นก็ต้องอย่างนี้ไหม จอยนี่เดี๋ยวให้ไปพูดอีกทีหรอ อย่าเปลี่ยนนะเพื่อน อย่าเปลี่ยน ไม่เพื่อน อะไรเปลี่ยนอะไร อ๋อ นั่นตรงนั้น เออ ดีดีดี เฮ้ย เหลือแค่โอเคไป เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เพื่อนเปลี่ยนอะไร ฮะ แค่นี้ได้แล้วเหรอ โอ้ โอเค ไปเถอะถ้าผมท่านผู้ชม ยังไม่ได้หาเลย มีแต่คนคนเดียวก็คือเพื่อนหา แล้วล็อบตี้นี่เขาไม่รู้ว่าหา มีไว้ทำไมนะ สงสัยมีไว้เป็นภาระมากกว่า เนี่ยตรงนี้ไปไงอะ ไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วค่ะท่านผู้ชม แล้วว่าแต่ตรงนี้จะไปยังไงอะ เอ๊ะ อันนั้นมัน <laughs> เห็นเลยสีฟ้าฟ้าอะไร แต่ที่รู้ตอนนี้คือไม่มีอะไรเลยนะ ไอตัวนี้อีกแล้วเหรอ มันมาทำไม ไปทำไมเพื่อนนี่ อ้าว อู อ้าว ต้องเปิดตรงนี้แล้วก็เอาแพลงไปใส่ มันไม่มาด้วยเหรอ มันมา มันมา หยุดจะขยับ แกหยุดจะขยับ ดีแล้วเพื่อน โอ้ ทางตัน ตายแล้ว ทางตัน มา เอามัน ไม่ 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 โอ้ย โอ้ย เกือบตายแล้ว โอ้โห ดูจากสภาพ ติ๊ก ตาย ตายง่ายจังเลยเพื่อน อันนี้คือแล็บ จะมือแล็บ อ๋อ นี่ไงสีส้ม เข้าไป เอานี้ เอา What the What the What the โอ้ ไม่ อะไรอ่ะ โอเคท่านผู้ชมครับผมมากันต่อนะ ซึ่งผมว่ามันไม่น่าช้า มันไม่น่านานหรอกครับผม คลิปนี้ก็แค่พาร์ทเดียวจบนะ ว้า ไฟ โอเค จุกครับผม อะไรอ่ะ โอเค มากันต่อเลย เซิร์ฟเวอร์เดิมอยู่แล้วแน่นอนนะ คือตอนที่ผมเล่นรอบแรกก็คือตอนที่เพื่อนผมช่วยเนี่ยก็คือถือว่าดีมาก เดี๋ยว good เขาบอกว่าขาว โอเค ดำอันนี้ดำเหลี่ยมใช่ไหม ดำเหลี่ยมได้เลยดำเหลี่ยม แต่ว่าแต่ โชโตมัเตะ โชโตมัเตะ What is that? Please help me. เดี๋ยวอย่าหยุดอย่าแกล้งเรา แล้วโหตายแล้วมันจะมาเล่นอะไรแถวนี้ ใครสั่งให้แกเล่น เออขอบคุณ ไม่อย่าแกล้ง จะเล่นให้ผ่านไม่ใช่โดนแกล้งอะไรแบบนี้ แล้วมัน แกโกหกเจ้าพิกกี้ อ๋อเข้าใจแล้ว เอาไม่ลืมไปว่าไม่เข้าใจอีกแล้ว เดี๋ยว ดำ อ่ะ วันนี้ นี่ แล้วก็ ขาววงกลมโอเค ก็เหมือนเดิมนะ แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้ว ไอพิกกี้ธรรมดานั่น มันจะไม่ได้อีกเหรอ เดี๋ยวจะสลับไปอยู่ได้อีกอะ แสดงว่ามีอะไรผิดแน่เลยอะ มีใคร ช่วยผมเลย มีแต่คนตาย ตายเพื่อน ว้ายอะไรเนี่ย วงกลมทะแยงซ้าย ได้ทำวงกลมทะแยงซ้าย ถามจริงทำไมเพื่อนต้องออกด้วยเนี่ย อันนี้อันเดิม <coughs> เดิมเลยวงกลมทะแยงซ้าย ดำทะแยงหลัง ดำทะแยงหลัง ดำข้างบน ได้ได้ได้ดำเป็นของข้างบน มันมีดำสองอันนะงง โอ้โห ดำขึ้น ยังไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ ก็ไม่ใช่ดี เฮ้ย เดี๋ยวนะ กุญแจสีม่วงอะ <coughs> เพื่อนกุญแจสีม่วงเลยนะนั่นน่ะ กุญแจสีม่วงเลยนะเนี่ย ต้องหาจากไหนเพื่อไปหา โอ้ย จะมาลงคลิปอะไรตอนนี้ ช่วย อุ้ย เอา เอา เอาเพื่อนโอ้อุ้ย ได้กุญแจสีขาวแน่เลยอะโอเค อ้าวไม่ ตาย เฮ้นะครับผม เหมือนเดิมเลย เพื่อนหวังว่าแกจะรู้อะไรที่อะไรพวกนี้ดีๆนะทำไมเมื่อกี้มันไม่ได้อะไอ้มุมซ้ายทะแยงแบบเนี้ย สี่เหลี่ยมทะแยงด้านบน โอเค สี่เหลี่ยมทะแยงด้านบนเดี๋ยวจะจำโอ้ยเกือบตกใจ สีส้มไอ้สีแดง เอาลืมไปอดตายแล้ว อู้แม่สาวน้อย แล้วว่าฉันจะใช้บุยทำไมอะไรของแกวะนี่ เจ้าแมวสาวน้อย ทำไมไม่เอาไปให้ล็อบบี้ฮะ เอามานี่ไอ้แม่สาวน้อย เอามานี่เอามานี่ ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อนบ้าเอามานี่เอามาให้ล็อบบี้เออดีดี อย่างน้อยก็ดี อย่าขโมยนะ ตายไปเลยแก เออ จุ๊บ เอาไหนจะเอาไหมเนี่ย เฮ้ย ตายได้ไงอีกเนี่ยโอเคท่านผู้ชมไปกันเถอะ เราคิดว่าน่าจะผ่านแล้ว นะ ถ้าเกิดไอ้ตรงนี้มัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพื่อนว่าไงวะเนี่ย ไหนๆก็ ไม่ช่วยผมละ <laughs> โอเค เวลานี้นี่แหละ ที่จะเหมาะสมกับการ รอคอย ดูสิจะผ่านไหม น่าจะยังไม่ผ่านหรอก เพราะดูจากสภาพนี้เลย เฉียงตรงนั่นเหรอ นี่วง จะไปหาก่อนนะ คุณต้องหาปริศนาก่อนนะอย่างแรก โอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เปิดประตูแล้ว The Template ออกมาได้แล้ว เย้ นี่พวกเรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะที่นี่ออกแล้วนอกอะ เกิดอะไรขึ้นน่ะนี่ฉันอยู่ที่ไหนอะ เฮ้ย บันนี่ ฮะ ไม่นี่เธอไม่จริงนะ เธอหยุดไปแล้วไม่ใช่เหรอหัวของฉันนี่มันเล่นอะไรกระตุกเนี่ย กัปตันหัวเห็ดฉันตื่นอีกครั้งแล้ว เธอตื่นอีกครั้งแล้ว ไม่ฟังฉันนะนี่มันไม่ใช่จริงไม่เรื่องจริงฉันต้องออกไปจากพวกเราจะออกมาจากฉันนะ นี่พวกนายนี่แกเข้าใจไหม ฮะนั่นใครน่ะ เฮ้ย ตัวอย่างสวยอะนี่แกเป็นใครอะ คุยกับฉันสิว่าแกต้องการอะไร ใช่ โรงเรียนท่อระบายน้ำนั่น ใช่แล้ว แล้วแกต้องการอะไรอีกอะ เอาล่ะ เดี๋ยวเหมือนว่าความจำของแกกัปตัน มันจะไม่เริ่มขึ้นอะไรสักอย่าง ว่าแต่ฉันอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วว่าแต่นายเป็นใครอะ ความจำของนายไงล่ะ วิสเปอร์นี่จำไม่ได้เหมือนกันผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ มองฉันสิ ดูสิว่าแกอยากจะออกจากที่นี่ยังไงฮะเจ้ากัปตัน นี่แกคุยกับฉันอยู่เหรอแล้วฉันจะออกไปข้างนอกได้ยังไงอะ จะต้องการไปหาผู้คนในโลกอันนู้น โอเค ฉันต้องการให้แก ติดเชื้อ อ๋อเพื่อโจมตีพิกกี้รีไซ ไม่จริงต้องการอยู่ชีวิตรอดฉันไม่อยากได้เป็นอย่างนั้น แกเอ๊ะอะไร ฉัน แกดูจากตัวแกสิ ฉันอยากให้แกเป็นผู้ติดเชื้อดีจริงๆร่างของฉันก็จะได้ดีแล้วเพื่อนของแกแล้วก็จะเป็นรายต่อไปจากแกไม่จริงนะฉันไม่มีทางยอมให้หัวฉันเป็นอย่างนี้หรอก ไอ้นี่แกโง่หรือไงฮะ ฉันจะไม่มีทางเป็นอย่างนี้ตลอดไปฉันต้องตื่นจากที่นี่ให้ได้ ดูเหมือนว่าแกเนี่ยจะไม่เหลือความทรงจำอะไรสักอย่างเลยอะฮะ แต่ว่าฉันมีวิธีแกถ้าเกิดแกอยากหนีออกจากที่นี่แล้วก็แกจะต้องช่วยฉันก่อนละกันตามฉันมานะอะไรแบบนี้ออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้เลยนะวิมีต่อยด้วย โอ้โห นี่นายคิดว่ากัปตันหัวเห็ดฮะ เขารู้สึกว่า <coughs> ดูเหมือนว่าอะไรสักอย่าง อยากฆ่านะใช่ Messing my head feeling โอเค Stranger Things as him starting by how he watching โอเค ดูยิงโอ้ยนั่งพักไปเลย แล้วฉันเจอกับใครเนี่ย <coughs> ฉันก็ไม่รู้นะในกลุ่ม ATSP นะมันก็ ใช้ไอ้พวกนี้แบบนี้บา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  โอเคเขานั้นใช้ ability ในการ ครอบครัวใช่ไหมกับอีกครั้งหนึ่ง มันต้อง you breaking of you family have you taught ไม่ ฉันไม่ต้องการเวลานี้หรอกวิลโลพวกเราต้องการหายารักษา แล้วว่าแต่เรื่องจริงของโพนี่เป็นยังไงล่ะ แกยังไม่ได้บอกฉันเลยไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเอานะวิลโลพวกเราไม่ต้องการให้ มันต้องเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้เฮ้เฮ้ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเราควรจะลงไปด้านล่างเพื่อไปหาตัวโคลน เอาออกจากที่นี่เพื่อเราจะหาอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉันจะอยู่ข้างพวกนายด้วย เด็กฉันจะปกป้องเด็กๆเอง โอเคไหม เฮ้ย มันไม่แฟร์เลยนะ ฮะ อ๋อ เรื่องราวก่อนนะผม ในครอบครัวมันอะไรเนี่ย ใช่ พวกเราจะต้องการพี่ใหญ่กลับมา ไม่อย่างนั้น ฉันไม่อยากได้ <laughs> เอาล่ะนะพวกเรา อ๋อ ปลอดภัยนะผมโอเค เอาล่ะมิมี่ซี and ซูซี่พวกเราควรจะพังอะไรกรงนะ เพื่อที่จะไป ฮะ อันตรายท่อระบายน้ำอีกแล้วเหรอ อ๋อบัค ดีพัส อ่าฮะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะจอร์จแล้วก็ผู้รอดชีวิต เนี่ย น่าจะ <laughs> การควบคุมของมิสเตอร์พี เดี๋ยวก่อนนะ ว่าเราควรจะ อ๋อ uses ใช่แล้ว อย่าพูดเรื่องถึงเรื่องซิซี่เลย บ๊ายบายล็อบบี้ เฮ้ย เสาสัญญาณอะไรอะ่ะ แต่ มิมมี่พวกเราต้องการอ่านจดหมายของคุณที่ Outpost ให้ช่วยกลับมาอีกรอบนึงได้ไหม แต่พอผม เห็นตอนจบปั๊บผมก็รู้สึกงงเลยทันทีเฮ้ย มันคืออะไรกันแน่เนี่ย โอเคสำหรับวันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ